ชารินเล่นอยู่ในห้องของเธอ โดยไม่รู้เลยว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆกำลังจะเกิดขึ้น ขณะที่ชารินทำตุ๊กตาสุดรักของเธอพัง
ชาลินซ่อนตุ๊กตาพังไว้ใต้ผ้าห่มด้วยความรู้สึกผิด หวังจะปกปิดความผิดพลาดของเธอ ทามะ แมวสีขาว ขน ฟูกำลังมองดูเรื่องราวละม่าที่เกิดขึ้นจากที่นั่งบนเตียง แม่ของชาลินยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ ตั้งใจเตรียมอาหารกลางวัน ชารินเดินเข้ามาในห้องครัวอย่างเงียบๆ โดยแทบไม่ให้ใครสังเกตเห็นเธอ ทามาเดินวนไปรอบๆขาของชาริน พร้อมกับส่งเสียงครางเบาๆ ควบคู่ไปด้วยทุกครั้งที่เธอเคลื่อนไหว ทันใดนั้น ทามะก็วิ่งไปที่ห้องนอน เสียงร้องเหมียวอันดังของเธอทำลายความสงบลง แม่ชาลินถามว่า หนูเห็นตุ๊กตาไหม ชาลินตอบว่า หนูไม่เห็นตุ๊กตาตัวนั้น ทามะกระโดดขึ้นไปบนเตียง โดยวางอุ้งเท้ากดผ้าห่มเบาๆ แม่ของชาลินเข้ามาในห้อง โดยที่ดวงตาของเธอถูกดึงดูดไปที่ตุ๊กตาที่พัง หนูทำตุ๊กตาพัง ชาลินสะอื้นด้วยความรู้สึกผิด
ชารินกับแม่แช่ตัวอยู่ในแสงไฟสลัวขณะที่นั่งใกล้ชิดกันบนโซฟา มือของพวกเขาซ่อมแซมผ้าที่ฉีกขาดของตุ๊กตาอย่างชำนาญ
เสียงครางอันผ่อนคลายของทามะที่ขดตัวอยู่ข้างๆ พวกเขาดังไปทั่วห้องอันเงียบสงบ เสียงของชารินเริ่มสั่นเครือ เมื่อเธอสารภาพว่า หนูขอโทษที่โกหกแม่ แม่ตอบอย่างอ่อนโยน พร้อมเน้นย้ำว่า การซื่อสัตย์และการรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญนะลูก ชาลิน หนูสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลง หนูจะระมัดระวังและซื่อสัตย์มากขึ้นในอนาคต
ชารินเก็บของเล่นของเธออย่างระมัดระวัง โดยแต่ละการเคลื่อนไหวแม่นยำและอ่อนโยน
ชาลีนวางตุ๊กตาที่ซ่อมเสร็จแล้วของเธอไว้บนชั้นวาง ทามากระโจนขึ้นไปบนชั้นวาง แล้วเขยะตุ๊กตาเบาๆ ชาลีนมองตุ๊กตาแล้วพูดว่า จากนี้ไปหนูจะซื่อสัตย์เสมอนะ ทามะ